สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชมบุญ News ได้ทาง Facebook BOON News และ YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และเว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพื่อความสุขและความปลอดภัยของชีวิต ให้ความสำคัญต่อการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อตัวเราเองไม่ใช่เพื่อใคร ไม่ว่าเราจะมีภารกิจมากน้อยเพียงใดก็ตาม ก็ต้องไม่ให้เป็นข้อแม้ ข้ออ้าง หรือเงื่อนไข ในการทำใจให้หยุดนิ่ง เพื่อความสุขและความปลอดภัยในชีวิตของเรา ความตายไม่มีนิมิตหมายว่าจะตายเมื่อใด ที่ไหน ด้วยวิธีการใด เพื่อความปลอดภัยของชีวิต จึงต้องฝึกใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ในช่วงนี้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญกันนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ วัดพระธรรมกายร่วมกับองค์กรผู้รู้แจ้งพันล้าน สมาคมพระพุทธศาสนาและ เอ ไอ ไต้หวัน ได้ลงนามบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันทางพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างกรอบความร่วมมือ และวางแผนการจัดระเบียบความรู้ทางพระพุทธศาสนา และดำเนินการกิจกรรมร่วมกันในอนาคต ณ อาคาร หนึ่งร้อย ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ชั้น หก ผู้แทนวัดพระธรรมกาย นำโดยพระวิเทศธรรมาภรณ์ ประธานมูลนิธิธรรมกาย พร้อมด้วยคณะสงฆ์ และคุณแอนโทนีหลิว ประธานองค์กรผู้รู้แจ้งพันล้าน พร้อมคณะได้เข้าร่วมเซ็นสัญญาบันทึกความร่วมมือ ระหว่างกันทางพระพุทธศาสนาโดยประธานมูลนิธิธรรมกาย ได้กล่าวต้อนรับ และกล่าวถึงวัตถุประสงค์ การร่วมมือในครั้งนี้ เรียบเรียงโดยย่อว่า การบันทึกความร่วมมือฉบับนี้เกิดขึ้นเพื่อสร้างกรอบความร่วมมือที่ครอบคลุมสำหรับการวางแผนจัดระเบียบและดำเนินการกิจกรรมนั่งสมาธิและจุดประทีปอธิษฐานจิตเพื่อสันติภาพโลกมีกำหนดจัดขึ้นที่วัดพระธรรมกายประเทศไทยในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งยังจะร่วมมือกันทางด้านวิชาการทางพระพุทธศาสนาเพื่อการเผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย จากนั้นประธานองค์กรผู้รู้แจ้งพันล้านได้กล่าวแสดงความยินดีในการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ด้วย ซึ่งทุกท่านต่างปีติยินดีที่การร่วมงานครั้งนี้เป็นไปด้วยดี ต่อมาเป็นการลงนามเซ็นสัญญาในบันทึกความร่วมมือระหว่างกัน ซึ่งการลงนามในครั้งนี้นับเป็นนิมิตหมายอันดีระหว่างองค์กรที่จะได้สานสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในการร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา อาทิ การนั่งสมาธิ สวดมนต์ จุดประทีป รวมถึงการเปลี่ยนแปลงความรู้ด้านวิชาการทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน เพื่อสร้างความ เพื่อสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นแก่องค์กรพุทธในอนาคต
ครับหลวงพี่ครับพร้อมครับ one two three one two three.
วัดกลางธนรินทร์จังหวัดสิงห์บุรีได้จัดทำบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง รูป น้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระครบรอบ แปดสิบ ปี พระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโย และอุทิศบุญกุศลให้แด่บรรพชนคนดีศรีแผ่นดิน สำหรับงานบุญในครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดกลางธนรินทร์ ตำบลบางแป้ง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระเดชพระคุณ พระเทพปัญญาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดตากฟ้า พระอารามหลวง รองเจ้าคณะภาคสี่ เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ มีกัลยาณมิตรเครือวัน งอนสวรรค์ เป็นประธานจุดเทียนธูป บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวาระครบ แปดสิบ ปี พระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโย และเป็นบุญเป็นกุศลให้กับญาติโยม และในโอกาสนี้คณะสงฆ์พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพ ก็ได้น้อมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะในการรองรับบุญใหญ่ หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร เครือวัน งอนสวรรค์ และด็อกเตอร์ฐาปนี ชูเกียรติ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรชนทิชา และด็อกเตอร์พรพิมล เฉวงศักดิ์โสภาค พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรชัชวาล ทศรัตน์ และในโอกาสนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยพระเดชพระคุณ พระเทพปัญญาภรณ์ รองเจ้าคณะภาคสี่ นอกจากนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ทุกรูปที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญในงานบุญพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งรูป น้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระครบ แปดสิบ ปี พระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโย และอุทิศบุญกุศลให้แด่บรรพชนคนดีสีแผ่นดิน จัดโดยวัดกลางธนรินทร์ รวมด้วยท่านเจ้าภาพผู้มีบุญที่ได้ตั้งใจสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ
ในเบื้องต้นขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมชโย พระผู้มีแต่ให้ของสังคม วันนี้ วัดกลางธนรินทร์ตำบลบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นถิ่นมาตุภูมิของหลวงพ่อธรรมชโย คณะกัลยาณมิตร ลูกศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ได้น้อมจิตเป็นกุศล ทำบุญถวายมหาสังฆทาน แก่พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งรูป ปรารภในวาระอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อ ซึ่งได้ผ่านมาเป็นวาระ แปดสิบ ปี ความดีที่คณะศิษยานุศิษย์ได้บำเพ็ญณวันนี้ ด้วยการเคารพเป็นสังฆบูชา บูชาพระคุณครูบาอาจารย์ คือหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็นพระเถระผู้ตระหนักในธรรม ผู้เห็นธรรม และที่สำคัญท่านเป็นผู้ให้ธรรม ในการให้ธรรมของหลวงพ่อนั้น ถือว่าหลวงพ่อให้ทางกับสังคม ทุกยุคทุกสมัยและทุกรุ่น จึงจะเห็นได้ว่าชีวิตของหลวงพ่อ อายุ แปดสิบ ปี ได้บำเพ็ญคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ และพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนหาประมาณมิได้ หลักในทางพุทธศาสนา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ตรัสว่า คนเมื่อเกิดมาแล้วอย่าลืมสิ่งสามสิ่ง หนึ่ง สิ่งที่เกิดหรือสถานที่เกิด สอง สถานที่เรียน สาม สถานที่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นศิษยานุศิษย์ที่ได้กระทำณวันนี้ ด้วยมีจิตความรู้สึกถึงความกตัญญูว่า พื้นที่แห่งนี้เป็นมาตุภูมิของหลวงพ่อธรรมชโย จึงต้องยกย่องว่าความกตัญญูในส่วนนี้ที่ศิษยานุศิษย์นั้น ได้ทำไว้เพื่อระลึกนึกถึงว่า พระเถระรูปหนึ่งซึ่งทรงคุณค่า เรื่องศีล เรื่องทาน และเรื่องธรรม มากด้วยภาวนามยปัญญา สั่งสมปัญญาจนทำให้สังคมในประเทศชาติของเรานั้น พร้อมกับสังคมต่างประเทศ ได้รับรู้รสพระธรรมที่หลวงพ่อได้เคยสั่งสอนไว้นั้น ได้เกิดประโยชน์เป็นมหาศาล ฉะนั้นจึงขออนุโมทนาในความดีที่หลวงพ่อได้สร้างบารมีจนวาระอายุ แปดสิบ ปี และก็ด้วยบารมีที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญ พร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรได้บำเพ็ญแล้วนี้ ขอน้อมถวายบูชาพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ให้หลวงพ่อได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมีความเจริญในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้มีความสุขถึงที่สุด ได้เห็นมรรคเห็นผลได้เห็นนิพพาน ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
งานวันนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของลูกๆหลวงพ่อทั้งหลายทั้งในบ้านแป้งสิงห์บุรี แล้วก็รวมไปถึงลูกๆที่นครสวรรค์ตากฟ้าด้วยค่ะ ครั้งแรกเราปรารภเหตุ นิมนต์พระ แปดสิบ รูป เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี แต่พอข่าวแพร่ออกไปในจังหวัดสิงห์บุรี พระทั้งหลายที่เคยได้รับ ความกรุณาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อในอดีต ก็ขอมาร่วมได้ไหมครับ ขอผมมาร่วมได้ไหม ทำให้ยอด พระจาก แปดสิบ รูป เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปด รูปในวันงานจริงค่ะ ใครๆพระองค์ไหนวัดไหนทราบข่าวงานบุญนี้ รู้ว่าลูกๆหลวงพ่อจะทำบุญถวายบูชาธรรมท่านเนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี ทุกรูปขอมาร่วมงานด้วย นี่ถ้าไม่เบรกเนี่ยสงสัยจะเป็นพันรูปเลยค่ะ ขอถวายบุญทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่เตรียมงาน นิมนต์พระจัดเตรียมภัตตาหาร ชวนเพื่อนๆมาร่วมบุญกัน บุญนี้ทั้งหลายทั้งปวงขอถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและบรรพชนบ้านแป้งสิงห์บุรีทั้งหมด ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีส่วนในบุญด้วยกันทุกท่าน ตลอดทั้งเพื่อนกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะคะ กราบอนุโมทนาบุญค่ะ
ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานบุญล้านนาประจำเดือนธันวาคม และพิธีขอขมาผาติกรรมพระรัตนตรัย โดยพิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที กัลยาณมิตรผู้นำบุญและสาธุชนในเขตภาคเหนือได้มาพร้อมกัน ณ ศาลาหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยท่านประธานสงฆ์คือพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนั่งสมาธิไปพร้อมๆกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้สร้างบุญใหญ่ในลำดับต่อไป และเมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์กันดีแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนา โดยคณะประธานผ้าป่าในวันนี้ คือครอบครัวศรีสว่าง ซึ่งนายแพทย์ภานุเมธและคุณกล้าตะวันศรีสว่าง ได้นำสาธุชนทุกท่าน กล่าวคำถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายรัตนบุปผา บูชาพระรัตนตรัย โดยนายแพทย์สุรินทร์ จิระนิรามัย นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรค โดยคุณพรทิพย์ ศรีตรานนท์ และสัตวแพทย์หญิงดารุณี เนเกเร่ นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสังฆทาน โดยคุณอำนาจและคุณวันเพ็ญจักขุจันทร์ นำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรจุฑาทิพย์พัฒนาวิสุทธิ์นำกล่าวคำอธิษฐานจิตทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนา พร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายดอกไม้และไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกรรมขอขมาต่อพระรัตนตรัย โดยทางธุดงคสถานล้านนาจัดขึ้นในเดือนสุดท้ายคือเดือนธันวาคมเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการขอขมาต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งเป็นผู้แทนแห่งพระรัตนตรัย เพื่อความบริสุทธิ์กาย วาจา ใจ ของทุกท่าน เพราะการสร้างบารมีด้วยกันมาตลอดทั้งปี อาจจะมีผิดพลาดพลั้งเผลอ ที่จะเป็นการไม่เคารพต่อพระรัตนตรัย จึงถือโอกาสจัดพิธีกรรมนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสขอขมาในสิ่งที่ผิดพลาดต่อพระรัตนตรัย ทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม โดยสาธุชนได้ถวายพานสักการะ และพานธูปเทียนแพแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำรวมใจ กล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย ถึงสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ที่ได้กระทำผิดพลาดล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ที่เจตนาและไม่เจตนาก็ตาม ก็ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน เพื่อจะได้สร้างบารมีกันอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตลอดปีและตลอดไป ชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับองค์กรภาคี จัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดมหาสารคาม สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้น ณ ศาลาปฏิบัติธรรม พระเทพเมธี สมเกียรติ โกวิโท อนุสรณ์หนึ่งร้อยปี วัดขุนพรหมดำริ อุปราช อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยมีคณะครูและนักเรียนจาก ยี่สิบ โรงเรียนในจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมกิจกรรม จำนวนกว่า สองร้อยแปดสิบ คน โดยเด็กดีวีสตาร์ได้เข้าฐานกิจกรรม สี่ ฐาน ได้แก่ ฐานชมภาพยนตร์แอนิเมชัน เรื่องพุทธประวัติ ตอน พุทธานุภาพ ปราบทัพพญามาร ฐานการเรียนรู้สัมมาทิฏฐิ ฐานการเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม และฐานสาธิต นิทรรศการบทฝึกห้องเรียนต้นแบบ V-Star Moral Class ภาคบ่ายคณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันสวดมนต์ บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระครูสารกิจประยุทธ์ รองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานสงฆ์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ตัวแทนคณะกรรมการจัดงาน จะได้ถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแพ สักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนพระศักดิ์สิทธิ์ฐานายุโต ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดมหาสารคาม ได้กล่าวรายงาน กิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ต่อท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่สถานศึกษาที่มาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ในครั้งนี้ และสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการต่างๆ ของโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เด็กดีวีสตาร์มาตลอดทั้งปี ส่วนในช่วงท้ายของกิจกรรม คณะครูและนักเรียนได้รับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์ โดยมีใจความโดยย่อว่า อาตมาขอชื่นชมเด็กดีวีสตาร์ที่ตั้งใจมาทำความดีร่วมกัน ได้เห็นบรรยากาศเด็กๆที่มารวมตัวกัน สวดมนต์และนั่งสมาธิ รวมทั้งได้เข้าฐานกิจกรรม เป็นบทฝึกที่ดี ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อธรรมชโย ที่เมตตาให้มีโครงการนี้ ในการฝึกเด็กให้เป็นคนเก่งและดีของประเทศต่อไป คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรม ถวายเป็นกุศล แด่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยภายในงานกัลยาณมิตรทองแววโตพิทักษ์เป็นประธาน จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนครอบครัวเปเตอร์ส เป็นเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรม และถวายพวงมาลาบูชาธรรม แด่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมประกอบพิธี กล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีสวดพระพุทธมนต์ พิธีทอดผ้าบางสุกุล โดยประธานกล่าวคำถวายผ้าไตร อุทิศกุศลเป็นภาษาบาลี และภาษาไทยคือ กัลยาณมิตร วนิดา ครูด ส่วนพิธีกล่าวคำถวายมาตกาภัตตาหาร เพื่ออุทิศบุญให้กับคุณพ่อ เคอร์ เปเตอร์ส ผู้ล่วงลับ ประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรนอร์เบิร์ต เบรเตอร์ส และกัลยาณมิตรฟิลิป เปเตอร์ส ซึ่งการจัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในพิธีบุพเปตพลีในครั้งนี้ ถือเป็นวันที่กระแสบุญแรง นับว่าเป็นบุญที่สร้างมหากุศลที่สำคัญต่อผู้ให้และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว วัดพุทธเคปทาวน์ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ จัดคลาสสมาธิชาวท้องถิ่นที่สนใจมาแสวงหาความสุขจากภายในประจำเดือนธันวาคม ณ วัดพุทธเคปทาวน์ ชาวท้องถิ่น สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ กว่า สิบเจ็ด คน ได้เข้าร่วมคลาสสมาธิชาวท้องถิ่น โดยมีพระธนพล โชติยาโน และพระรัฐศาสตร์ ชยนันโท เป็นพระอาจารย์นำจัดกิจกรรม ในการนี้พระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่อง อย่ายอมแพ้แม้เจออุปสรรค พร้อมทั้งแนะนำหลักการทำสมาธิที่ถูกต้อง เพื่อการเข้าถึงความสงบสุขภายใน โดยชาวท้องถิ่นได้ปฏิบัติธรรมตามพระอาจารย์ คือ สติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกต ซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมทุกคนนั้น ต่างสัมผัสได้ถึงความสงบและความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในได้อย่างแท้จริง สำหรับวัดพุทธเคปทาวน์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้เป็นสถานที่เผยแผ่ธรรมะให้กับชาวท้องถิ่น ซึ่งมีผู้เข้าร่วมคลาสสมาธิรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน นับเป็นความสำเร็จตามปณิธานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ แผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น โดยจัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ ซึ่งในครั้งนี้มีผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน ยี่สิบห้า ท่าน ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันออกกำลังกาย ยืดเส้น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการนั่งสมาธิ ทั้งยังได้รับฟังกำหนดการและข้อควรปฏิบัติระหว่างเข้าร่วมโครงการ จากนั้นพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโร ได้เมตตาสอนวิธีการทำสมาธิเบื้องต้น และนำนั่งสมาธิเป็นเวลา สี่สิบ นาที ทั้งยังได้บรรยายธรรม และได้เปิดโอกาสให้กับชาวท้องถิ่นทุกท่าน ได้ซักถามปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการฝึกสมาธิ เพื่อนำไปปรับปรุงการปฏิบัติธรรมของตนเอง ให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้เมตตาตอบทุกข้อสงสัย เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม และจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทุกท่านต่างได้รับความสุขทางใจ และประทับใจในธรรมะที่พระอาจารย์ได้นำมาเทศสอนเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญประจำสัปดาห์ โดยมีสาธุชนมาร่วมงานบุญทั้งที่วัดและร่วมพิธีกรรมออนไลน์ โดยพระปวีณปิยะวังโสได้เมตตานำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย หลังจากนั้นสาธุชนผู้มีบุญก็ได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังได้พร้อมใจกันประเคนภัตตาหารอันประณีตที่ได้น้อมนำมาจากบ้านเพื่อถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ส่วนภาคบ่ายพระมหาอภิชาติวชิรชโยก็ได้นำปฏิบัติธรรม ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมทั้งได้บรรยายธรรมในหัวข้อความสำคัญของอภิญญาหกและวิชาแปด หลังจากจบการบรรยายธรรม ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัย บูชาธรรมแด่พระอาจารย์ ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BOON News ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เราไปรับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่สอง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สาม จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สี่ จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ห้า จังหวัดสกลนคร อันดับที่หก จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่เจ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่แปด จังหวัดลำปาง อันดับที่เก้า จังหวัดแพร่ และอันดับที่สิบ จังหวัดหนองคายค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สอง นครหลวงสิบ อันดับที่สาม นครหลวงห้า อันดับที่สี่ นครหลวงหก อันดับที่ห้า นครหลวงสิบสอง อันดับที่หก นครหลวงเก้า อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบหก อันดับที่แปด นครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่เก้า นครหลวงเจ็ด และอันดับที่สิบ นครหลวงสิบห้าค่ะ และในช่วงนี้นะคะ บุญนิวก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ร่วมใจการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ด้วยยอดสวด เจ็ดพัน ล้านจบ สวดแล้วนะคะ สามารถส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ for brighter world dot com และขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ รับบุญ ปลิดกลีบดอกไม้ค่ะ เพื่อโปรยต้อนรับพระธรรมยาตรา ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน เจ็ด แห่งปีที่ สิบสาม ค่ะ เริ่มรับบุญนะคะ ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไป เอ่อ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ณ มหารัตนวิหารโค้ดคอสามสิบเอ็ด วัดพระธรรมกายค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ และขอเชิญนะคะ ร่วมตักบาตร เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และฉลองพระภิกษุบวชใหม่ ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ ในวันพุธที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีนะคะ พิธีกรรมเริ่มค่ะ ในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวสารงานบุญที่ทางบุญ News ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ และปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า สุขัสสะทาตา เมธาวี สุขังโส อธิคัจฉติ ผู้ฉลาดให้ความสุข ย่อมได้รับความสุข สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ